สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ มื้อนี้สิพาทำน้ำพริกปูนานะคะ หรือว่าป่นปูนานะคะ เฮาก็สิเอาปูนะคะ ของเฮาไปคั่วให้สุกนะคะ จะคั่ว จะปิ้ง หรือจะต้มก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้สุกนะคะ สุกแล้วก็จะพักไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันร้อนเนาะ เฮาก็สินำพริก หอม กระเทียมนะคะ แล้วก็ข่าน้อยนะคะ ข่าน้อยนี่สิเฮ็ดให้หอมนะคะ เอาไปคั่ว คั่วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปตำให้ละเอียดนะคะ กะละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ คันตำบ่ละเอียดกะบ่เป็นหยังเนาะ เฮากินเองเฮาเนาะ จากนั้นนะคะ เฮาก็เอาปูมาแกะนะคะ ส่วนที่เฮาสิใส่ก็คือเฮาต้องแกะขาออก เอาโตมันเนาะใส่ แล้วก็เอาน้ำมันในกระดองของปูน่ะเขี่ยใส่นะคะ กะได้หลายพอสมควรนะคะ นี่คือเฮาแกะขามันออกเนาะ แล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ ก็ค่อยๆ แกะไปเรื่อยๆ นะคะ แกะขาออกเรื่อยๆ นะคะ ตรงไหนที่เฮาบ่เอา เฮาก็แกะถิ่มนะคะ ก็เอาส่วนที่สามารถเฮ็ดป่นได้เท่านั้นนะคะ เนื้อปูยามนี้นะคะ มันก็จะมีรสมันนะคะ แซ่บนะคะ ได้มาจากไสก็ได้มาจากยายเนาะ อันแม่นะคะ เพิ่นไปขุดมานะคะ เพิ่นได้หลายนะคะ เพิ่นก็เลยเอามาให้นะคะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังกินหนอ ก็คิดฮอดแต่ป่นกะปูเนาะ เพราะว่ามันแซ่บเนาะ ตามที่เคยกินก็คือมันแซ่บนะคะ ก็เลยว่าต้องป่นนะคะ ทีนี้เมื่อเฮาแกะได้เนื้อปริมาณเพียงพอแล้วนะคะ เฮาก็ตำเลยค่ะ ตำจนว่าปูนะคะ ละเอียดนะคะ ตำไปเรื่อยๆ นะคะ จากนั้นเฮาก็ใส่นะคะ น้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาแดกประมาณช้อนครึ่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำปลาแดกต้มสุกนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นพวกผงชูรสนะคะ เฮาก็นำมาใส่เลยนะคะ ก็ใส่พอสมควรนะคะ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย แล้วก็ใส่บักนาวลงไปนะคะ จักอันเปียงหนึ่งนะคะ บีบลงไปนะคะ ทีนี้ก็ใส่หอมนะคะ มีหอมป้อม หอมใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์นะคะ แล้วเฮาก็ตำนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ตำให้เข้ากันกะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ป่นปูนาของเฮากะเรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเนาะ กินกับผักสดกับผักลวกก็ได้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิลวกผักของเฮานะคะ มื้อนี้เฮามีผักสดๆ ข้างรั้วเฮานะคะ ซึ่งบ่ได้ซื้อนะคะ ก็คือยอดกระทกโลกนะคะ หรือว่ายอดเสาวรสนะคะ ก็จะมียอดผักหวานนะคะ มีผักบุ้งนาที่เฮาเก็บมาแต่สวนนะคะ เฮาก็เอามาลวกในน้ำเดือดๆ แล้วก็กินกับชะอมสดกับผักกระเฉด หรือว่าผักกระถินบ้านเฮานะคะ แค่นี้นะคะ อาหารมื้อนี้ก็แซ่บหลายละค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ข้าวแลงก็ไปกินพร้อมกันเด้อค่ะ มื้อนี้ได้กับข้าวง่ายๆ ป่นกะปูนาพร้อมผักสดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ